คณาจารย์ทุกรูปนะครับ แล้วก็เจริญพรไปยัง อาจารย์ฝ่ายฆราวาสนะครับกระผมก็เป็นตัวแทนในกลุ่มที่ 6 นะครับ ในหัวข้อที่3นะครับก็คือในเรื่องของ การขอการทำหนังสือขอใช้สถานที่นะครับพูดง่ายๆ ก็คือในส่วนงานของคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ก็จะมีในส่วนงานก็คือเป็นหนังสือภายในก็จะเป็นบันทึกข้อความ ส่วนงานก็คือในส่วนของคณะนะครับ ก็มี เบอร์โทรติดต่ออะไรเรียบร้อยนะครับ ที่อวนะครับ ก็คือเลขที่ออกหนังสือนะครับ9709นะครับ แล้วก็0736ลืมใส่นะครับพอดีรีบเขียน ครับ ก็วันที่ลงวันที่ 24 มกรานะครับ ก็จะเป็นเรื่องขอความอนุเคราะห์ใช้ห้องประชุมชั้น 3 อาคารชูชีพ ปุญญานุภาพนะครับ แต่เนื่องจากไม่พอผมก็เลยใส่ตัวนี้ไว้ นะครับ ตัดไปนะครับ เพราะว่าเขียนถนัดเขียนตัวใหญ่หน่อยนะครับ เรื่องการจัดอบรมวาทศิลป์วิจิตรศิลป์นะครับ จริงๆก็เป็นโครงการของเอกการสอนภาษาไทยนะครับคณะศึกษาศาสตร์ ส่วนกับผมนี่เป็นเอกการสอนสังคมศึกษาเป็นสาขาน้องใหม่นะครับ ก็พอดีก็จะใช้คำแบบให้มัน จริงๆมันมีชื่อโครงการวาทศิลป์วิจิตรศิลป์นะครับ ก็เจริญพรหัวหน้าฝ่ายอาคารและสถานที่นะครับ ด้วยคณะศึกษาศาสตร์ ได้จัดโครงการอบรมวาทศิลป์ในวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ณ หอประชุมชั้น 3 อาคารสุชีพปุญญานุภาพนะครับ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับ ดังนั้นคณะศึกษาศาสตร์จึงขอความอนุเคราะห์ มายังฝ่ายอาคารและสถานที่เพื่อใช้ห้องประชุมชั้น 3 อาคารสุชีพปุญญานุภาพ พร้อมบุคลากรอำนวยความสะดวกในการเตรียมสถานที่นะครับ ตามที่เห็นสมควรในวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 นะครับ ตั้งแต่เวลานะครับก็คือ 08.00 ถึง 16.00 น. นะครับ จึงเจริญพรเพื่อขอความอนุเคราะห์นะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือนะเป็นอย่างดีและขออนุโมทนา มาด้วยโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ลงนะครับพระมหามุนนายานวีโรแต่พอดี